ไม่เอา
ซื้อเหล้าหรือซื้อเบียร์ดี
เนี่ย
สวัสดีจ้า
เออ ซื้อเหล้าหรือซื้อเบียร์
เราเข้าคนหน่อย
เหล้าขาวขวดน้อย
มาว่าเรื่องว่าเรื่องยายแถวนี้นะ
หยอดตาไก่บ่
นะ
หยอดตาไก่บ่
มา
เป็นยัง
หยอดตาไก่บ่ลูกเหล้าขาวขวดน้อย
อยู่ที่โรงอาหารเหมือนเดิม
มันยอดอยู่
วันนี้มี
มันยอดอยู่
เอ่อคะน้าหมูกรอบแล้วก็เอ่อ
ขอบคุณครับ
มันหยอดได้บ่
แกงเผ็ด
ได้ได้
หยอดมันยังมันเนี่ย
ไข่ดาว
ไก่ที่มี แห้งกระซุ่มกระซวย
ร้อนๆเลย
หยอดตาขาวขาวมันอย่างในตาวะ
ใส่นั่นน้ำเด้อใส่ขี้มินพร้อม
มีน้ำซุป
เอาอยู่มันก็ใกล้เครื่องกันด้วย
ร้อย
ไปดอก
วันนี้กินกับเพื่อน พัตเตอร์ สวัสดีครับหน่อย
เตาเตา เนาะ
ที่โรงอาหารเช่นเคยนะจ๊ะ
เช้าหน้าหน้าวิไลแล้วก็แถว
เร็ว
มึงนั่นแหละ
บ้า
สะอาด
ถูเข้า มามากินน้ำกัน
เราไว้มาเขาแถวเมียง
กูมั่งแจ๊เจ็บมึง
มากกูมาสวนแล้วมึงกูตามตัวเข้ากักเลย
กูกูได้มึงได้มึงได้บีบแต่ให้กูอยู่อ่ะ นั่นละกูออกมาตอนนั้นละเอ้าคือไม่เห็นมึงมันเนี่ย มึงโห กูอายุกูตาบีบแต่กูกูเลยออกมา ว่าด้วยเรื่องมาเข้าแถวสาย
พ่อหนูนี่ครับพ่อหนูจะไม่ค่อยเข้าเรียน
<laughs> บ้าเลยขยันเข้าเรียนจะตาย
เหนื่อยแมงวะโอ้ยเนี่ย
เมื่อย
อาเรียน
ขาดเรียนออกก็ หา
มึงที่ออกก่อน
หาหาเห็นหน้า เดี๋ยวมื่อนี้ไล่สดอยู่มื่อนี้
อืม
แจกแจกแจกให้เราอยู่อะ ไม่เห็นไม่เห็นมีแผนมาเอา
มึงกับพี่แบบเนี่ย
เออ
แต่ขนมซองละห้า
อืม มา เต็มจานเลยราคาบ่แพง
เป็นยัง
เขาเศร้าเขาเศร้า
ว่าหากูเหรอ
ได้แล้ว มีคนเบิ่งอยู่ต่างประเทศพร้อมเด้ เขาจะว่า สวัสดีพี่ๆอยู่ต่างประเทศด้วยนะจ๊ะ ตื่นเต้นมีผู้มีมีผู้ชม
เอาภาษาอังกฤษด้วย
Hello Good morning everyone
สอนล่าม
ไป ว่าแล้ว น้ำซุปเราก็จะมี เลือด ห้างเขา
นี่เราครับ
นักกีฬาอยู่บน
บอยสอนล่ามเสือเสือ เสือก่อนไปโรงพยาบาล
เป็นหมอเลยครับ
บุรุษช่วยสิ่ง
อัพเพอัพยูทูบอยู่เลย
แบบตีนนี่วัน
เออ
อัพยูทูบเลย
สวัสดีครับหน่อยมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งานแล้วกูไปเรื่อย
ครับ
และ
อืม
กล้องอย่างเมื่อกี้
รุ่นน้องรุ่นน้อง
สั่งเล่นเลยเหรอพ่อ
นั่นครับผม
โอ้ยของฟรี
พี่ยังเสียกูเสียเงินซื้อ
ตุย
ปากอยู่บ่
อืม
ปากอยู่บ่
ไม่ยัง
เดี๋ยวเป็นสายเดินได้เด็กหน่อย
เลื่อนยัง
อย่าอย่าปากดังเด้อเดี๋ยวเขากล้อง
เลื่อน
เอามาสวัสดี
เอา
คณะคณะ
นี่สื่อสร้างเขาสูบบ่
<laughs> บอกเร็ว
คลิปคลิปนี้ไว้ลงล็อกว่ะ
<laughs> งงง
นี่รถมาซื้อว่าพารถลมหมู่บ้าน
หายรอหายรอ
พัน
สิบบาทเอา
สิบบาท
อืมเอา
น้องเบียวน้องเบียว นั่นอีเดียวกันจริงใจ
เดียวกันเนี่ย ยิ้มหายดูน้ำไม่ดูบ่
บัว เยี่ยมไม่ใช่คน อืมหน่อย ก็ไม่เรียกนะครับ
คุณได้เขาหรือยัง
โอ้ ไหวแล้ว จนได้บอกว่าสิได้บอกร่วมกันเขาสิได้แต่งกัน
เฮ้ยกูเอามึงกู
มา
กูเหรอ
บอกเรียกเขาเอาเนาะ
เล่นเมียหรอบ่เล่น
ข่อยนี่เป็นคนบอก
เขาอยู่คุบมึงบ่
มึงอยู่บ้านไหน ขายหย่อวะ
พลาดมันอยู่
บอกไปหาเนี่ยบอกว่าไปจังซี่
มันก็ให้ยังไงเนาะ
บอกว่ามาหาดีกว่า ไปอ่ะ เลิกกันเดียวก็ยังแก๊สคือเก่าเลยได้ อ่า
มามามา
กินไหมครับ
เดี๋ยวครับ
ไปแล้วครับ
นี่นี่เด้อ
อ้าว
สายฟาดตัวผู้จัก
จาผ้าสวม
ใส่ครับ
อันนี้ช้างชวนชิมจ้ะ
เท่ปะ
ฮะ
เอา
เท่ปะ
กูขายต่อเนี่ย
เอ็มซีวิสอนลามเลยล่ะ
อืมมาหาทาร่ำบ้านนี่
กูจะคำดู
อะไรก็ได้
ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
ทำยังไง
บ่เปลืองเขา
ลอง มึงเป็นมึงเดียวกับยังไงนะบอกมึงเทมึงเทหาลงไปเลยมึงบ่ต้อง
กันไกลออกกันไกลออก
อืม
เลยเทหาลงไปเลย
แม่งเอ้ย
กินน้ำมันอยู่
กล่องก็ตั้งง่ายๆเลย
กินน้ำมันอยู่
โอ้เสียบตา
กิน
เออ
ถูกไหม
กินยัง
โอ้
เอา
สเด็จสเด็จ
โอริโอ
เอา
อืมไข่แดงไข่แดง
เอา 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 เอายังเรา เอายังเรา เอายังเรา
ฮะ
เอายังเรา
ไข่แดง
เอาละอะไรกินเนี่ย
จัดไป
โอ้ เดี๋ยวไปกูใจายเองนี่หัวใหม่กูมีเงิน
เอาดีเรียก
หัวใหม่มีเงินเนี่ยนี่หัวใหม่นั่น
เอาทำที่เราทำที่ทำยังไง
เอาเอามาโหลดเอาโหลดเอาหอมหอมหวานหวาน
หอมหอมมันมัน
ยังว่า อืม
เอาโอริโอเนาะ เอาโอริโอเนาะ
โอโลทราบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแต่เลยจับมาเลย กินนี่เบิร์ดมาไหม
นะ
หาเว้ยเดี๋ยวมึง
อย่างมึงก็ตักเลยแต่
น้ำลายเฮยใส่หันจะกินเด้อ
มันบ่กินดอกมี
ยังมันคือเบาเลือดเอาอย่างฝรั่ง
เออคือมีแต่ผัก
มึงคือยังมักอยู่
มักเลือดบ่
เออ
ไปตักเอาอีกตัวนึง
อุ้ย
โอ้โหเยอะ
เดี๋ยวมาให้เรายืนว่ากัน
เสียงดังอีกแล้ว
กูได้ยินเป็นไทยท่านตอนนั้นข้ายืนหัวคือกันอยู่
เป็นอย่างว่าฮะ
กินเสร็จเดี๋ยวก็จะไปเรียนแล้ว
จัก ขี่รถมาที่สะพานลงเนี่ย รถก็ยังเป็นรถข่อยอีก
วันนี้เลิกประมาณ
หัวหวย
ห้าโมง
ได้ยินแต่เสียงรถออกเพิ่นว่ากันกินแต่อยู่วิไลพี่เดียวกันพารถลม
ฝนก็ตกไปปล่อย
ผู้ใด
น้องไปแล้วลมอยู่หม่องแยกมันเป็นแง่อยู่นี่ ลากไกลนี่ รถข่อยจะโล่มุนเด้อ
อืม ร้านอยู่ตรงนั้น
บอกกับเจ้าที่บ้านแม่เว้ยเดี๋ยวจะยืนว่ากันตัว
มีร้านลูกมีร้านลูกชิ้น ร้านข้าว ตรงนู้นเป็นเอ่อเอ่อสุกี้สุดท้ายเป็นข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
มันหอมมันหอมแกงก็ประแดกมัน
ที่โรงอาหาร
มันหอมแกงก็ประแดก
อ้าวสุกี้สุกี้สักคำนึงเอาลักเขามูเสย <laughs> เอาสุกี้สักคำนึง จัดไปชุดใหญ่
โอ้ย มันนี่จะเป็นบุคคลนี่น่ากลัวอีกเลย
หามเป้าหามเป้า เอ้ย
มึงยิงมึง
อร่อยไหม
มึงยกเลยมึงยกเลย
กลัวมันแม่บูบนะกู
เนี่ยบู
เอาหมาเนาะ
นี่เดี๋ยวบ้านบ้านพวกไปเอาเพื่อนมาเปลี่ยนชื่อเรียนแต่ตะมูตะมีผมก็อยากเปลี่ยนเอา
ไปเดี๋ยวจะ ไปเรียนก่อนนะจ๊ะ
สิเปลี่ยนมาแว่บูบเอา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าช้างชวนชิมสวัสดีจ้ะ
เจ้าแพ้บุ
สิเป็นนายเขียนก็บ่เป็น